เมื่อเร็วๆนี้มีการแข่งขันแบดมินตันระดับโลกนะครับ ที่กรุงไทเปประเทศไต้หวัน รายการนี้เรียกว่าไทเปโอเพ่น 2024 ครับ เป็นการแข่งขันระหว่างนักแบดมินตันของไต้หวันนะครับ และนักแบดมินตันไทย นักแบดมินตันของไต้หวันนี่อยู่อันดับ 9 ของโลกนะครับ ชื่อโจเทียนเฉิงจากไต้หวันนะครับ คนไทยก็เรียกว่าอาโจนะส่วนของนักแบดมินตันไทยนั้น ชื่อศรัณย์ แจ่มศรีหรือน้องบอสนะครับ สังกัดสโมสรแบดมินตันที่มีชื่อเสียงของไทยคือบ้านทองหยอด แต่น้องบอสนี่มือวางอันดับที่ 135 ของโลก ห่างไกลจากนักแบดมินตันไต้หวันมากครับ แต่การแข่งขันก็เป็นที่สนใจของผู้คนทั้งโลกเพราะมีการถ่ายทอดสดไปทั่วโลก ในช่วงเกมที่2นะครับ ระหว่างที่ทั้งคู่แข่งขันกันอย่างดุเดือดนั้นเนี่ย มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ที่ทำให้แฟนนักแบดมินตัน แฟนแบดมินตันหรือผู้คนทั้งโลกจดจำเรื่องนี้ไว้ เกิดอะไรขึ้นครับ ระหว่างที่กำลังแข่งกันอย่างดุเดือดนั้น ก็มีอยู่ลูกหนึ่งที่อาโจตีออก แล้วน้องบอสสัมผัสได้ว่าลูกโดนตัวเองนิดหนึ่งก่อนจะออก แต่ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่ากรรมการมองไม่เห็นครับ เมื่อกรรมการมองไม่เห็นแน่นอนที่สุด ลูกนี้ก็ต้องถือว่าออก แต่ถ้าน้องบอสปล่อยเงียบไว้ แต้มนั้นก็จะเป็นของน้องบอส พวกเราลองต้องนึกภาพด้วยนะครับว่านี่เป็นการแข่งขันแบดมินตันระดับโลก มีรางวัล มีชื่อเสียงของประเทศเป็นเดิมพัน ไม่เหมือนกับเราไปตีแบดเล่นกันสนุกๆนะครับ ฉะนั้นทุกคนที่เข้าร่วมการแข่งขันอยากชนะกันแบบสุดๆ และทุกแต้มมีความหมายมากๆ ถ้าเจอกรณีแบบนี้นักกีฬาบางคนก็คงปล่อยเงียบ เพราะเขาถือว่ามันเป็นเรื่องของโชค ซึ่งอาจเกิดกับคู่แข่งได้เหมือนกัน แต่นักแบดมินตันไทยไม่ทำอย่างนั้นครับ เขาเดินไปบอกกรรมการว่าลูกโดนตัวเขาก่อน ปรากฏว่าแต้มนั้นก็จึงกลายเป็นของอาโจไป สุดท้ายในแมตช์นั้นอาโจชนะน้องบอสไป 2 เกมรวดครับ หลังจากจบเกมมีภาพที่น่าประทับใจเกิดขึ้นครับ อาโจขอแลกเสื้อกับน้องบอส ถ่ายรูปร่วมกันและแชร์เรื่องนี้ผ่าน IG ส่วนตัวของเขา เป็นภาษาจีนครับ เมื่อแปลเป็นภาษาไทย อาโจได้เขียนลงใน IG ของเขาว่า บนคอร์ตวันนี้เราทั้งคู่คือผู้ชนะ ในแมตช์นี้ในช่วงเกมที่2คู่แข่งของผมศรัณย์ แจ่มศรีจากประเทศไทย เดินไปแจ้งกรรมการว่าลูกแบดสัมผัสร่างกายของเขาทำให้ผมได้แต้มนั้นมาอาโจเขียนลงใน IG ของเขา อาโจเขียนต่อไปครับว่าผมเชื่อว่าความซื่อสัตย์ถือมั่นในคุณธรรม อยู่เหนือชัยชนะทั้งปวงและวันนี้ศรัณย์ นักแบดมินตันจากประเทศไทยได้แสดงให้เห็นถึงน้ำใจนักกีฬาผ่านความซื่อสัตย์ของเขา เขาไม่เพียงแต่ชนะใจพวกเราแต่จิตใจที่น่ายกย่องของเขายังเป็นเกียรติแก่ทีมโค้ชที่สอนเขามาเป็นอย่างดี ผู้ที่บันทึกเรื่องนี้ไว้แล้วก็ผมนำมาเล่าให้พวกเราได้ฟังกันเนี่ยนะครับ ได้บันทึกไว้ต่อไปว่า น้องบอสได้แสดงให้เห็นถึงน้ำใจนักกีฬาครับ ที่ไม่เพียงแต่สร้างความประทับใจให้คู่แข่งแต่ยังเป็นซอฟต์พาวเวอร์ให้ประเทศไทยเราด้วย อาโจก็แสดงให้เห็นถึงการให้เกียรติเคารพนับถือคู่แข่งแม้ตัวเองจะเป็นมือที่เหนือกว่า ซึ่งเชื่อว่าในระยะยาวการกระทำเหล่านี้มันมีคุณค่ามากกว่าชัยชนะในเกมอีก งดงามมากๆจริงๆครับ เรื่องราวนี้กำลังให้บทเรียนกับผมว่า อย่ายึดติดกับชัยชนะหรือความสำเร็จจงมองข้ามคุณธรรมและความดีที่ควรมีให้ผู้อื่น ในโลกแห่งทุนนิยมที่ทุกคนต่างแข่งขันไม่ว่าจะเป็นกีฬาธุรกิจฐานะชื่อเสียงเกียรติยศ มันเป็นเรื่องง่ายครับที่จะหมกมุ่นในชัยชนะหรือความสำเร็จ จนอาจเผลอเล่นไม่ซื่อ ทำผิดต่อตัวเองและผู้อื่นเพราะบรรยากาศมันพาไปแต่ท้ายที่สุด เราต่างรู้ว่าต่อให้ได้มันมาถ้าใช้วิธีที่ไม่โปร่งใสหรือเอาเปรียบใคร เราก็ไม่ภูมิใจกับมันอยู่ดีครับเพราะนั่นเป็นแค่เกมย่อยๆในชีวิตที่ต่อให้เราชนะสักกี่ครั้ง มันก็แค่เกม แต่อย่าลืมว่าพอจบเกมเหล่านั้น หรือพอเราเลิกงานพอเรากลับบ้าน เราไปพักผ่อน เราจะไม่ใช่หัวหน้าเราไม่ใช่ผู้จัดการเราไม่ใช่ผู้บริหาร หรือเราไม่ใช่ผู้ยิ่งใหญ่จากไหนแล้วนะครับ แต่เป็นแค่มนุษย์ธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งนี่แหละ มนุษย์ที่อยากมีความสัมพันธ์ที่ดีอยากมีคนรักและห่วงใยอยากมอบสิ่งดีๆให้ใครๆเพื่อเติมเต็มหัวใจ ต่อให้ยากดีมีจนแค่ไหนปฏิเสธไม่ได้หรอกครับว่า ไม่อยากได้สิ่งเหล่านี้ เพราะฉะนั้นอย่ามัวแต่ยึดติดกับชัยชนะหรือความสำเร็จจนมองข้ามคุณธรรมและความดีที่ควรมีให้ผู้อื่นกันเลยนะครับ ซื่อสัตย์ในคุณธรรมที่ตัวเองยึดถือ ปฏิบัติต่อผู้อื่นด้วยความเคารพให้เกียรติและมอบสิ่งดีๆให้กันและกัน เหมือนที่น้องบอสและอาโจแสดงให้เราเห็นกันแล้วนะครับ นั่นอาจจะเป็นความหมายและความสุขในชีวิตเราก็เป็นได้ และนี่คือ บทเรียนที่เชื่อว่าพวกเราต่างตกผลึกได้ ว่า ในชีวิตของเรา เราควรจะปฏิบัติตนแบบน้องบอส หรือไม่อย่างไรครับ